อุ๊ย มึงมาเหรอตี มึงมาแต่กรุงเทพกรุงไทยละติลา เออ มาหอดแต่ยามใดล่ะ มารถหยังล่ะ ได้เงินมาให้แม่ให้พ่อจักบาทล่ะ ใส่ล่ะใส่ละทองคือบ่ได้ใส่ทอง เอ้า คือบ่ซื้อรถ คือบ่ขับรถมา เป็นหยัง เมื่อรถอีหยังมันสิเป็นอีหยัง บ่มีรถขับมันสิเป็นอีหยัง บ่มีทองใส่มันสิเป็นอีหยัง อุ๊ย ไปอยู่กรุงเทพตั้งดนตั้งนาน คือบ่เห็นมีรถมีทองใส่ คือลูกฉันแน่ บ่มี มีบ่มีใส่บ่ใส่ เรื่องของฉัน เธอบ่เกี่ยวเป็นหยัง มีล่ะเป็นหยัง บ่มีล่ะมันเป็นหยัง ฮะให้ถามแน่ บ่มีก็มีความสุข เออ ใช้เงินสบายสบายบ่ต้องมีภาระ เอออยากกินหยังก็กินอยากกินหยังก็ได้กินเบิดทุกอย่างหั่นล่ะถึงข่อยบ่มีรถบ่มีทองใส่ ข่อยก็อยากกินหยังข่อยก็ได้กินเด้ล่ะสิ้นเดือนมาข่อยก็บ่ได้ปวดหัวเด้ล่ะสิเอาเงินอยู่ไสส่งงวดรถวะสิเอาเงินอยู่ไสส่งอันค่าผ่อนโทรศัพท์ค่าผ่อนทองวะเออ ข่อยก็บ่ได้เดือดร้อนเด้ล่ะเอออันนี้ก็บ่ได้ว่าไผดอกเด้อเว้าให้ฟังซื่อๆอืม มันสิเป็นอีหยัง บ่มีรถหมอชิดเขาก็แล่นอยู่วุ่นๆอยู่เออสามร้อยบาทฮอดเฮือนกึกคือกันเออบ่ต้องลำบากขับจอดแวะปั๊มนั่นปั๊มนี่งอนง่วงนอน ง่วงนอนอดหลับอดนอนขับรถเออ นั่งรถโดยสารหลับตื่นทีเดียวฮอดบ้านกึกสามร้อยอือมันสิเป็นอีหยังยาย ใส่ล่ะแฟน โอ้ยใหญ่ป่านนี้เฒ่าป่านนี้คือบ่เอาลูกเอาผัวคือบ่เอาลูกเอาเมียเออลูกมันสิทันใช้บ่ล่ะเออยามเฒ่าไปมันสิอยู่กับไผล่ะเป็นหยัง บ่เอามันสิเป็นอีหยัง เอาซุมได้ลูกได้ผัวได้ลูกได้เมียนั่นลูกมันเลี้ยงจักเทื่อบ่ ลูกเจ้าน่ะ ส่งเงินให้เจ้าใช้เดือนจักบาท ลูกมันเลี้ยงมันบ่ เอาซุมมีลูกมีผัวมีลูกมีเมียนั่น มันเลี้ยงกันบ่ ให้ข่อยถามนี่ เออบ่ได้ว่าไผดอกเด้อเอาเว้าให้ฟังซื่อๆค่ะ เออช่างหูเว้าไปดีๆเออ เว้าเฮาแล้วบัดนี้ขอกินขนมนี่ จักเป็กแน่ล่ะเออสบู่เบิดยาสีฟันขอจักซาวแน่เออขอกูอีกบัดนี้ บ่มีทองใส่ บ่มีรถขับเมือบ้าน เออ มาขอเงินกูเนาะบ่ได้ว่าไผดอกเด้อเว้าให้ฟังเออ มันเป็นให้เป็นขาดได้คนแบบนี้ มันมีทุบ้าน บ่มีมันสิเป็นอีหยังยาย ให้ข้อยถามแหน่เถาะ บ่ได้เดือดร้อนเด้ล่ะ อยากกินหยังก็ได้กินเด้ล่ะ อยากไปเที่ยวไสก็ได้ไปเด้ล่ะ สิ้นเดือนมาก็บ่ได้โอ๊ยเอาเงินใส่ส่งงวดรถเนาะสองงวดสามงวดกูบ่ได้ส่งกูลางคนนั่นเออ สบายใจค่ะ มีบ่มีก็สิเป็นอีหยัง มีถึงแม้ว่าบ่มี ถึงแม้ว่ามีบ่โชว์ค่ะบ่แม่นคนมักโชว์ซ้ำเข้าใจเด้อค่ะเข้าใจ เว้ามาแล้วก็สูนเว้ยบ่ได้ว่าไผดอกเว้าให้ฟังซื่อๆเงย